รู้ดีหนทางที่ใจเหลือกเดินมันหนักแค่ไหนต้องมีบาดแผลมันสักเท่าไรไม่เคย
สนับสนุนโดย True Move H สี่จี สามจี และ Wi-Fi และ Corolla Altis ใหม่
เกมนี้เป็นเกมที่หักกันแบบเงียบๆ แต่เมื่อไหร่ที่เราจับไอ้ตัวบงการ มันเท่ากับการเปิดศึก
ครั้งแรกของประเทศไทยกับซีรีส์ฟอร์มยักษ์เจ้าเวหา ที่ถ่ายทอดชีวิตรั้วของชาติได้อย่างสมจริง เบื้องหลังความยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ ได้ความร่วมมือจากกองทัพบก กองทัพเรือ และกองทัพอากาศ
ค่ะก็สำหรับซีรีส์นี้นะคะก็ได้รับความอนุเคราะห์นะคะจากทั้งสามเหล่าทัพเลยนะคะก็มีทั้งทหารเรือทหารบกทหารอากาศทั้งเสื้อผ้าหน้าผมการแต่งกายนี่ก็อลังการนะคะแล้วก็รวมถึงปืนอาวุธยุทโธปกรณ์นี้ก็คือเต็มเหนียวนะคะระเบิดกระสุนนะคะแล้วก็กำลังพลนี้เราก็ได้รับความอนุเคราะห์จากทหารทุกๆเหล่าเลยนะคะต้องขอกราบขอบคุณมากๆแล้วก็เสื้อผ้าหน้าผมค่ะก็จัดเต็มค่ะก็ดูแบบค่อนข้างที่จะเป็นธรรมชาตินะคะแล้วถ่ายทำของเรานี้ค่อนข้างที่จะดูเหมือนซีรีส์เหมือนเหมือนฟิล์มค่ะเหมือนเราได้ดูหนังดูภาพยนตร์เลยทีเดียวค่ะ
ภายใต้การนำของผู้จัดหน้าใหม่ นัทมีเรีย และทีมงานคุณภาพมากประสบการณ์ในการผลิตซีรีส์ทำให้รู้ว่าเธอและทีมงานทุ่มเทกับซีรีส์เจ้าเวหาขนาดไหน
ตอนแรกๆก็ต้องยอมรับว่าเราก็ทำงานกับเขาครั้งแรกไม่เคยไม่เคยทำมาก่อนกังวลแล้วก็เกรงเหมือนกันว่าทำงานคุ้มค่ากับสิ่งที่เขาต้องคาดหวังได้หรือเปล่าแต่พอพอได้เริ่มรู้จักได้เริ่มร่วมงานกันรู้สึกว่าคุณนัทเป็นคนน่ารักมากทำให้เราเกิดความสบายใจแล้วก็แล้วก็สามารถที่จะคิดอะไรดีๆได้ได้ได้ตลอดเวลาเพราะว่ามีคุณนัทคอยเป็นเป็น backup ที่ดีให้เราครับ
ก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์ใหญ่สำหรับทั้งคู่ แต่ว่าเขาก็ใส่ใจในรายละเอียดอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าบางทีแบบอันนั้นนี่มาอะไรมีเพลงมาอ่ะเพลงแต่งสดเสร็จแล้วนะเขาจะเอามาให้ฟังเราก็จะได้แบบเออดูความเคลื่อนไหวความคืบหน้าของละครเรื่องนี้อยู่ตลอดมันก็เหมือนเราได้ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์เรื่องนี้อยู่ตลอดเวลาด้วยค่ะก็เอาเป็นว่านุ่นให้กำลังใจแล้วก็เชียร์กับการเป็นผู้จัดเรื่องแรกครั้งนี้ด้วยค่ะ
ก็ถือว่าเป็นผู้จัดไฟแรงนะครับทั้งทั้งมีเดียเองทั้งพี่อ้ำเองเคยที่มีโอกาสทำงานร่วมกันนะครับแล้วก็ในคราวนี้ได้กลับมาทำงานร่วมกันอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าในคนละสถานะเนี่ยเราก็รู้สึกว่า อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนนี้เพื่อให้ความฝันต่างๆของนี้ของทุกคนเนี่ย ไปให้ถึงปลายทางครับ
ฉันหวังจะเดินมุ่งไป และจะทำมันสุดใจแม้ต้องหกล้มสักเท่าไรชีวิตนี้ยินดีจะพลีลง
พี่นัทน่ารักมากค่ะแบบ น่ารักเลยอะค่ะแล้วก็โก๊ะมากด้วยค่ะหนูพยายามแบบดูแบบ มาดสวยๆลุคแบบอยู่แถวนี้ปะเนี่ยไม่อยู่ <laughs> มาดสวยๆลุคแบบ คือเราติดตามผลงานเขามานานมากๆแล้วอะค่ะแล้วก็ เขาจะเป็นคนยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราแบบได้คุยได้พูดคุยได้ได้สัมผัสตัวตัวตนของพี่นัทแล้วเราแบบหลงรักได้แบบไม่ยากเลยค่ะแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ที่ใจดีมากๆแล้วก็คอยสอนคอยเตือนคอยให้ความรู้ใหม่ในหลายๆด้านนะคะก็ พี่นัทคือเป็นทั้งผู้จัดแล้วก็เป็นทั้งพี่สาวของใหม่ด้วยค่ะ
โอ้พี่เขาทั้งพี่อ้ำทั้งพี่นัทนะครับเขาดูแลผมดีมากครับพี่เขาคอยเป็นห่วงตลอดครับว่า อยากได้อะไรไหมรู้สึกอะไรยังไงอะไรเขาคอยดูแลทุกอย่างนะครับ ก็เข้าใจครับว่าเขาทำงาน production อย่างนี้มันเรื่องคิดเยอะครับก็พยายามจะไม่เป็นภาระให้เขาคิดอะไรเกี่ยวกับผมเยอะ
ซีรีส์เจ้าเวหาในตอนฝั่งน้ำจรดฝั่งฟ้า อ้ำอธิชาติ รับบทนาวาโทนาวิน ผู้บังคับหน่วยซีลนาวิกโยธินแห่งกองทัพเรือ เพื่อให้เกิดความสมจริง อ้ำอธิชาติต้องเตรียมตัวหนักทั้งร่างกายและจิตใจ เพื่อให้ตัวเองเป็นหน่วยซีลอย่างสมบูรณ์
ทางที่ใจเหลือเกินมันหนักแค่ไหนต้องมีบาดแผลมันสัก
ซีลเนี่ยจริงๆก็ย่อมาจากคำว่า Sea Air และก็ Land เป็นหน่วยที่ต้องใช้ความอดทน และเป็นหน่วยที่ต้องต้อง ใช้เรียกว่าหัวใจ มากเป็นพิเศษ ก็จะเป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษของทางกองทัพเรือ ขนาดเราได้ทำแม้เพียงน้อยนิดนะครับ เรายังรู้สึกเลยว่ามันเป็นภาระที่มันหนักมาก และเหนื่อยมากกว่าที่ กลุ่มคนกลุ่มคนหนึ่งจะสามารถฝึกและจบหลักสูตรมาได้ขนาดนี้ เรานับถือหัวใจของทหารหาญทุกคน ไม่ว่าจะฝึกหน่วยไหน แบบไหนก็ได้แล้วแต่สิ่งหนึ่งที่เขาต้องมีเลยหนึ่งความอดทนและความเสียสละ และพอเราได้มาอยู่ตรงนี้เรายิ่งรู้สึกว่า มันเป็นเกียรติยศครั้งหนึ่งของการเป็นนักแสดงก็ว่าได้
สำหรับหน่วยซิลเนี่ยผมว่ามันเป็นความฝันของวัยรุ่นทุกคนที่อยากจะเป็นนะครับเพราะว่าเป็นหน่วยที่แข็งแรงแล้วก็แบบดูแบบมีพลังมากที่สุดแล้วอะไรเงี้ยมันเป็นความฝันของผมตั้งแต่เด็กด้วยครับที่จะเป็นหน่วยซิลและครั้งนี้ก็ได้ลองมาเป็นจริงๆ แล้วก็อยากจะทำออกมาให้ดีที่สุดให้สมกับที่เป็นหน่วยซิลจริงๆครับ
คุณผู้ชมทางบ้านอาจจะคิดว่าเป็นการแสดงแล้วแบบมันไม่เหนื่อยหรือว่า มันมันคงไม่สู้พี่ทหารผมผมว่าเหนื่อยนะการแสดง
คือวันนั้นน่ะเราได้นั่งคุยทานข้าวกับหน่วยซิลใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
หน่วยซิลก็ฝึกหนักมากแล้วเขาก็ยังบอกเลยว่า โหนี่ตัวละครนี่ใช้ใช้งานหนักมากคือเหนื่อยจริงอ่ะคือเราฝึกเหมือนเหมือนจริงยุทธวิธีต่างๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เป็นทหารเนี่ยก็ดีนะครับ เพราะว่าแบบว่าได้แบบว่าลุยๆ แล้วก็ได้แบบว่าทำภารกิจพิเศษด้วยอะไรเงี้ยครับ ก็ชีวิตหนึ่งก็อยาก จริงๆอ่ะตอนเด็กผมก็คิดว่าอยากเป็นทหารเหมือนกันแต่ว่าไม่มีโอกาสแล้วก็เลยได้มาทำโอกาสตรงนี้ได้เล่นละครร่วมกับพี่อ้ำได้เล่นละครเรื่องนี้ครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีครับผม
คือจริงๆทหารหน่วยซิลที่เขาฝึกกันน่ะ คือเขาจะจะกันเองมากแล้วเขาจะแบบ เรียกว่า ต้องยอมทำทุกอย่างเพื่อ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 นร่วมทีมเพราะฉะนั้นเขาก็จะสนิทกันมากจะไม่มีการอายจะไม่มีการใดๆแล้วก็ด้วยความที่เป็นลูกผู้ชายเนี่ยเขาก็จะต้องมีแบบอาบน้ำทำนู่นทำนี่ร่วมกันอยู่กันตลอดซึ่งของเราเราก็จะพยายาม สื่อสารตรงนั้นให้เห็นถึงความเป็นทีมความรักกันและก็ความเสียสละเพื่อเพื่อกันและกันได้นะครับ
จุดสิบเอ็ดเอคัทหนึ่งเทคหนึ่ง ชีวิตนี้ยินดีจะพลีลงไปเพื่อเธอ ถึงสักวันต้องเจอปลายทางที่สองเราเคยฝัน ไม่เสียดายอะไรจะไปจะเสียเพื่อสักวัน วันที่เรายังหายใจวันที่งดงามวันที่พบแสงสว่าง ตายเป็นตาย
เราอาจจะไม่เคยรู้ว่าจริงๆแล้ว เวลาที่ทหาร ไม่ได้รบหรือเวลาที่ทหารไม่ได้มีศึกสงคราม เหล่าทหารเหล่านั้นเขาทำอะไรหน้าที่ที่เขายังต้องทำและสามารถ ทำอยู่โดยที่แบบทุกวี่ทุกวันโดยที่เราไม่รู้บ้างเนี่ยคือหน้าที่อะไรบ้าง
ก็พี่อ้ำเขาก็จะมีเยอะนะคะ อย่างที่บอกแอคชั่นเยอะ มีระเบิดนะคะ ระเบิดตูมตามแบบ สี่ห้า ลูก แล้วก็เดินเท่ๆมานะคะ แต่ข้างหลังนี่ร้อนเผาเลยนะคะ
ยิ่งกว่าระเบิดภูเขาเผากระท่อมนะครับผมก็เลยบอกเฮ้ยผมอยากได้ลูกใหญ่ๆใหญ่มากๆแล้วเพื่อภาพความสวยงามเนี่ยมันจะต้องขึ้นข้างหลัง เพราะฉะนั้นมันที่ทิ้งเนี่ยมันก็ปุ้ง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 เรียกว่าแบบไฟมันจะร้อนมาก รู้สึกเหมือนขนข้างหลังหัวเนี่ยมันจะไหม้ตามมันวูบพอเสร็จปั๊บเอาดับเพลิงไปฉีดน้ำดับเพลิงหมด น้ำหมดพอดี เพื่อการประหยัดน้ำเราก็เลยเอา ใบไม้ครับใบไม้ที่อยู่ในในป่าเนี่ยทีมซีลก็บอกว่าต้องคนต้องช่วยกันนะไม่งั้นเดี๋ยวถ้าไฟมันลามเนี่ยมันจะทำให้ป่าไหม้ได้ทุกคนก็เลยคนละไม้คนละมือทั้งเท้าทั้งไม้ทั้งอะไรทุกอย่างครับก็เรียกว่าก็ผ่านพ้นไปไปไปด้วยดีแล้วก็ผ่านพ้นไปด้วยความสนุกครับ
แล้วก็มีกระโดดกระโดดลงมาจากเอ่อเขาเรียกว่ากระโดดฮอลงมา แต่จริงๆเราใช้สตันนะคะ จริงๆก็จะมีทีมที่เขาโดดร่มจริงๆ แต่ว่าพี่อ้ำเนี่ยไม่ยอมต่อรอง คือขอให้ขึ้นฮอไปแล้วก็ขอแบบรูดนะคะรูดเชือกลงมาค่ะเขาบอกอุ้ยนี่ผมลงมาหลายเมตรเลยนะสามเมตรเลยนะคุณแบบโรยตัวลงมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็อยากเล่นเอง
บางทีสุดท้ายไม่ได้อะไร
แต่มีอยู่อันนึงที่เขาตกเรือค่ะเขาเหมือนอุบัติเหตุอะค่ะก็เหมือนเส้นมันมันยึดนะคะตรงขาเขานี่ก็เขียวแบบเป็นดวงเบ้อเร่อเลยก็แต่ก็ต้องถ่ายต่อนะคะวันนั้นเขาก็สปิริตแรงเหมือนกัน
คือจริงๆวันนั้นเนี่ยมันจะเป็นฉากที่หน่วยซีลของผมเนี่ยต้องขึ้นเรือยางแล้วก็เข้ามาที่ฝั่งเพื่อเตรียมเข้ารบใช่ไหมครับแล้วน้องๆทุกคนเนี่ยบางคนก็ว่ายน้ำไม่เป็นไม่เป็นเลยนะแต่ชุดที่เราใส่เนี่ยคอมแบท เอ่อเสื้อเกราะปืนหมวกเรียกว่าทุกอย่างเป็นอุปสรรค ในการว่ายน้ำทั้งหมด แล้วทุกคนก็เป็นห่วงน้องๆในทีมมากไม่มีใครห่วงผมหรอกเพราะเพราะผมค่อนข้างค่อนข้างพร้อมพอขึ้นเรือไปปั๊บกำลังลุกขึ้นมาตั้งหลักจับปืน คนขับเรือคือเป็นซีลจริงครับก็ขับหักเหวี่ยงจริงปึ๊บเงี้ยเรือก็ตีโค้งผมก็กระเด็นออกจากเรือ กระเด็นออกจากเรือด้วยความที่แบบเรากระเด็นด้วยความแรงแล้วแบบมันมันหักศอกพอดีแล้วก็เกร็งขาไว้จนกล้ามเนื้อมันฉีก แล้วก็ตกน้ำลงไปแล้วอีกฉากหนึ่งก็คือจะเป็นฉากที่ ได้ใส่ชุดประดาน้ำจริงๆซึ่งอยากจะบอกว่าการที่เราเห็นหน่วยซีลใช่ไหมครับเป็นมนุษย์กบเนี่ยใส่ชุดดำน้ำต่างๆเนี่ย จริงๆแล้วมันมันยากมากแล้วมันต้องใช้ ความอดทนอย่างสูงเพราะว่าชุดที่ใส่ มันหนักประมาณเกือบสิบโล วันนั้นทุกคนเรียกว่าแบบแค่ใส่ชุด กะจะแค่ถ่ายรูปสวยๆไง จะถ่ายไปถ่ายมาเขายืนไปยืนมาคอนี่แบบปวดมาก เราเลยรู้เลยว่าการที่จะปฏิบัติภารกิจจริงๆของทหารเนี่ย มันยากถึงยากลำบากมากแค่ขนาดเรา ใส่เพื่อทำงานละครเนี่ยแต่นั้นเขาต้องใส่เพื่อเอาชีวิตรอดอ่ะเพราะฉะนั้นมันมันต่างกันเยอะครับ
ซีรีส์เจ้าเวหายังสร้างปรากฏการณ์การรวมตัวของ หก ซุปเปอร์สตาร์ของเมืองไทย อ้ำ อธิชาติชุมนานนท์ นุ่น วรนุช ภิรมย์ภักดี แอนดริว เกรกสัน แพนเค้ก เขมนิจ จามิกร ติ๊ก เจษฎาภรณ์ผลดี ใหม่ ดาวิกา โฮเน่ ช่วงหน้า
พี่นุ่นเป็นคนเกิดปีลิง เรียกว่าเร็วอย่างกับลิงอะครับจริงๆเร็วกว่าด้วยอ่ะบางทีหน้าเซตเนี่ยพี่นุ่นยืนรอแล้ว
ใจแม้ต้องหกล้มสัก